เปิดเลย น้ำซีโฟลอยออกมา เดี๋ยวเช็คโดนหน้ารูเจาะให้ไปหน่อย3 2 1
แคสนะ
เฮ้ยมันมา
รูเจาะเป็นแคสเจาะด้านนอก ขวารูเจาะมี
ช็อตถึงวะ
แอดระวังหลังนะ
มอซี่มอซี่มอซี่ปิงมอซี่ปิงซ้ายชิด
ซ้ายใช่ไหมซ้ายชิดเลยปะ
ซ้ายชิดเลยซ้ายชิดเลย
ขับแล้ว
แคฟูบีไฮ
มอซี่ตาย แคสตาย ตายเอา
โอ้ my god
What the fuck is that?
ไม่เคลียร์อยู่นะ
โอ้อยู่ หลังคาทางหน้าต่างแก๊สอยู่หน้าต่างที่บ้านจอดกันติ
โอ้ไม่ทันวะ มีคนอยู่ tower ใหญ่ตรง มีแก๊สนอกหน้าต่าง นอกหน้าต่างอีกตัวนึงคุณว่า
โอเค
โทฟี่เคลียร์ แยกกัน
มาเข้า
ล็อกนะมาล็อก
ผมอยู่ในที่ดอมให้ ไปเล่นหน้า
เล่นโฟกัสฝั่งนู้นแล้วก็โฟกัสห้อยอย่างเดียว
เปิดมีตัวเนียนขึ้น
ดูกล้องอาร์มรี่
ไวไวไว
ไวไว
ไวตาย
ดรอปแล้วดรอปมาแล้วดรอปมาแล้ว
มันรู้ว่ากูอยู่ชิดเนี่ย
ไว้ระวัง
ยำระวัง
ไว้เข้าไว้เข้า rotate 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 เข้าซ้ายแล้วคิดดอม
โอ้ยแอติเข้า
คิดดอมนะคิดดอมนะคิดดอมตัวนึง
สองตัว
แอติกสองตัวคิดดอมตัว
ติกสองตัวท้าย
ให้มัน drop มา drop ตาย drop ตายเอาไม่ตายวะ
ล้ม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 เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งทำไมเหลือหนึ่ง
รอได้รอได้ให้มันดัน
รอได้รอได้
ชิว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 
รอรอรอ
รอลูกซองได้ สวย
เคเค
Let's go.
ไม่คิดว่า
ผู้ใดนี่มันเข้ามาได้ยังไงนี่
เฮ้ย990มาแล้ว
อะไร ผมไปจอยพี่มิกผมไปจอยอีกตีหนึ่งแล้ว เฮ้ กดเลย
โอ้คนเต้นเข้ามาแล้ว
ไม่ตาย
เล่นเลยเล่นเลย
โน
แหลบไม่เคลียร์ดังแหลบไม่เคลียร์นะนี่ออนปิง อยู่ฮอลเวย์ฮอลเวย์ช่วยหน่อย ไปแล้วไปแล้วพี่ไปฮอลเวย์กองฮอลเวย์กองฮอลเวย์กอง
หน้ากองหน้ากองกองตาย
ดังแหลบตาย
เหลืองเจาะได้นะไม่มีการเจาะ ลูกตาย
กำลังไปจอดเลยอ่ะ เย็นได้เย็นได้เย็นได้ สวยครับโอ้
อยู่ขวาแป๊บแป๊บแป๊บอ่ะมึงเล็งไงนะ3 2 1ยิง อะไรอะเติ้ล
มันเนี่ย
ไม่เท่าไหร่ข้างล่าง
ไม่โดนอ่ะ
บน ไม่ค่อยจอดตาย
ไม่มีเว้ยไม่มี
รู้ได้ไงไม่เมีย
เพราะว่ามองกล้องพี่ไง
เอ้า
ลิปลีเคลียร์ปะ
มันตลกมากไหมนี่
เอ้าพี่ไม่ได้เล่นซีโร่ โทษทีไม่ได้ว่าพี่เล่นซีโร่ แล้วเราจอดตาย
เป็นฟรอสเป็นฟรอส
หน้าฮับบอลหน้าฮับบอล
โอ้โดนไอ้เหี้ย
มีเนตพีจีมีเนตนั่นแหละตายแน่นอน
ไม่ใช่สัตว์
เมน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 
โอ้ my god แลบลี่ตาย โอ้ my
โผล่ดิโผล่ดิ
เห็นแต่
บางทีก็โกรธอยู่มีบางทีที่แบบว่ามึงกวนส้นตีนจริงอ่ะ
โผล่ดิมิก
เอาเบอร์มาเอาเบอร์มา
วันถ่าย
โอ้พ่อตาย
ก็ไม่รู้จะเอาเบอร์
มันมีคนมายังอามมีคนมายัง
มาแล้ว แล้วกล่องอ่ะ นำอ่ะ
ไหนวะอามชิดมึงไหนวะ
ถอยไปแล้ว
บอกแล้วเรารู้
เฮ้ยเนี่ยชิดอ่ะ
โอ้
โอ้ my god โอ้ my god แถบ
มานี่นี่มานี่
แป๊บนึง กูจะได้ตัวหนึ่งเนี่ยมิ
มาตัน
บวยมานี่
ไหนมาไหน
ด้านล่างด้านล่างอยู่
อ่าโอเคโอเค
มัน พวกมันไม่ลงเบ็ดเข้าเบ็ด
ไข่แม่งนารุโตะใครรู้
โอเค
ตีกอง
เฮ้ย
เฮีย พ่อตามกับหมู่บ้านแล้ว
อ่ะ โอเคนี่มันน่าเด็ด ทีม
กลัวไงดันออกไปเลยดันออกไปเลยลูกค้าไม่เข้าแล้วเนี่ย ไปเรียกลูกค้าหน่อย
เดี๋ยวมันจะเข้าแล้วเออสักทีเหอะ
เจ็บมันปลาตรงไหนอะแฟดอะ
พี่ทำอาหารไม่อร่อยหรือเปล่าลูกค้าไม่เข้าร้านเลยเนี่ย
นั่นดิ
ไม่ในเรือเหรอ
บอกแล้วที่หลังให้ใส่ผงชูรสไม่เชื่อ
อีกเอ้ย ไม่มาดิ หมดละ
เป็ด
อะไรไม่รู้ตาย โอ้โหใครวิ่งมามันได้ยินเสียงเลย อ่ะตาย หาใครเหมือนดับไปแล้ว
ระเบียงคล้ายเหมือนกัน
หน้านี้มีปะ
เฮ้ยไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ยังห้อยอยู่ปะ
โอ้
โอ้ my god
What
เอ็ดอยู่ไหน
ต้องไป สกินต้องกิน
เฮ้ยหลังถังมาช่วยหน่อย ตายหลังถังตาย
ยิงตัวนึง
ตาย
สวย
ฮาบานะ
กาตาย
เด็กน้อยละ
เล่นคนเดียวเลย
น้อยละ
ตรงนี้เหรอ
พี่ได้โดนลำ
ที่ไหน
หน้าผี
อ๋อ
ตายบู
ไปโดนสองลำ
เลส
ตัวเข้าแขน
มาพอดีเลือดเหรอฮะ
เอตาย
สวยครับ ยังห้อยอยู่
สองตัว
ตาย
ห้อยเรากระดาษตาย
เว็บตายเว็บตาย
ชื่อกันขออินโฟ
เกือบทุบกล้องเล่นแล้ว
อ้าวเฮ้ยเชี่ยยิงเกือบไม่โดน
เมื่อกี้กูเพิ่งพับกล้องดูแล้วพับปิดแบบ what the fuck
ตาย
โอ้
เสร็จ
เออ
ถ้าเล่น ด้านล่างไม่เห็นเลย
ตั้งเอตรง ตั้งครับ
ที่ขวาหน้าต่าง
ซีซี
ทำไมอยู่หน้าโมนะ กล้องอยู่ชิด
เบรกลงตัว
โซเฟียตาย
อาคายตาย
เดี๋ยวหน้าโมทำไม
หน้าโมกับนี่
นี่คือไหนโอเค
ไอตี
S S let's go
มาแล้วไนตี้ไม่ต้องทิ้งให้มันดันมาทำอะไรไม่ได้
มา
ไม่รู้
รีบจับปะ
ปล่อยเข้าซ้ายได้นะพี่บอย
เขาทำอะไรไม่ได้ปล่อยเลย
เล่นโดนอยู่โดนอยู่ข้างประตูซ้าย
นอกเลยเป็นซีซี
เงียบแป๊บนึงได้ปะเดี๋ยวฟังเสียงไนตี้ให้มันกล้องแตกไปละ
นอกเลยเป็นซีซีนอกเลย
อยู่หน้าโมอยู่
ขอคนเดียวได้ไหมขอเอาอะ สามคนพูดไม่เหมือนกันทุกคน
เลย
So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. Taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't.